เอาละครับผมป้อมลองกัน EP ที่ 43 นะครับผมมาลอง Nutella นะครับผมแบบ Be Ready นะครับผมกับแบบบิสกิตนะครับผม ก็หลายคนคงจะรู้จักนะครับผม Nutella ก็คือช็อกโกแลตนะครับผมอันนี้เป็นบิสกิตนะฮะ นี่รูปแบบเป็นอย่างนี้นะครับผมลองกัน ไส้ตรงกลางเนาะอร่อยเลย กับแบบ Be Ready นะครับผมแบบชิคแล้วกินได้เลย นี่ คลุกแล้วกินได้เลยเป็นแบบนี้เลย กรอบ ใครชื่นชอบนูเทลล่าเป็นสาวกนูเทลล่าช็อกโกแลตนะครับผมบอกเลยว่ารสชาติเหมือนกันเป๊ะไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับมีขนมปังกรอบๆให้กินด้วยนะ อยากให้ลองอะไรบอกได้นะครับป้อมลองกันไว้เจอกันสวัสดีครับ